ก็มีหลายๆกีฬาครับนะครับทั้ง ตะกร้อทั้งเปตองนะครับ ก็นะครับรายการฟุตบอลเราดำเนินการแข่งขันก่อนนะครับ เพราะว่ามี3รุ่นด้วยกันช่องยางชุมสีเขียวครับคอนหวันสีชมพูนะครับ15 นาทีในการแข่งขันเปลี่ยนผู้เล่นได้ตลอดครับเปลี่ยนกี่คนกี่ครั้งก็ได้นะครับชนะ3แต้มเสมอ1แต้มแพ้0แต้มนะครับ เอาครับมาชมคู่นี้ครับ U15 คู่ที่2 สนาม 1 นะครับ
2 ครับ ศรีนครกับหนองแวง FC
คู่ต่อจากคู่นี้ก็ โรงเรียนบ้านตากูลครับนะครับ แล้วก็บูโรสนะครับ และคู่สุดท้ายรวมดาราฝั่งลาวพบโรงเรียนรัตนบุรีนะครับเกมเริ่มขึ้นครับนะครับคอนหวันสีชมพูช่องยางชุมครับสีเขียวนะครับเอาครับถือว่าได้ดูนะครับหลายรุ่นหลายประเภทครับนะครับหลาย เอาครับจังหวะนี้เอาเป็นยังไงบ้างครับคอนหวัน ก้มลงไปโคกจังหวะเกี่ยวได้ช่องยางชุมว่าไงครับจังหวะนี้38บุญภพเลือกให้มา จังหวะยิงเลยครับ
นัดแรกของแต่ละทีมครับนะครับ คู่ต่อไปเตรียมเลยนะครับสนาม2 ครับเวียงแก่นกับเอกอา
จากตำบลไผ่ด้วยกันทั้งคู่ครับ นะครับ คอนหวันก็คือคอนสวรรค์ครับ
คู่นี้
นะครับ คอนหวันก็คือคอนสวรรค์นี่แหละเอาครับจังหวะแดนกลางเป็นของใคร จังหวะนี้น่าจะออกนะครับ บอลทุ่มที่ช่องยางชุมครับ12นะครับ ทุ่มเข้ามา ช่องยางชุมไปได้ไหมครับปฏินัน นะครับจังหวะคอนสวรรค์เลือกให้แบบไหนช่องยางชุม ครับจังหวะนี้20ครับประพัฒสินี
15 นาที
เป็นผู้หญิงครับในสนามครับคนเดียวช่องยางชุม แล้วก็ ให้จังหวะนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านครับนะครับ
นะครับ สีฟ้าคือธาตุศรีนครนะครับ
ตั้งเตะจากเขตประตูมาครับ
สี่
เลือกให้ เอาครับคอนวัน
นี่
ตัวสุดท้าย
น้อง
ว่าไงครับยังติด
ปีนี้ก็จะเป็นคนดู
เอาแดนกลาง เลือกให้แม่ประพัสนี 21เอาไม่อยู่เหมือนกันครับนะครับอัครวิน กิ่งมานี่เอาครับแบกได้ครับอัครวิน แถว2เป็นของคอนวันครับ คอนวันนะครับ ว่ายังไงครับคอนวันยังปั๊มอยู่แย่งกันอยู่เอาครับ ว่ายังไงพุทธิเมธนามคำ จังหวะตัดหลังเป็นของ ช่องยางชุ่มแล้วก็ออกนะครับ26นะครับวัชระ จังหวะนี้ออกไปครับได้ทุ่มครับช่องยางชุ่ม นะครับ เร่งจังหวะมากไปหรือเปล่า จังหวะนี้ว่าไงครับ คอนวัน
โอ้โหลูกนี้
ออกครับนะครับ56นะครับ
เปิดยาวเพื่อวิ่งครับท่าศรีนครไม่
พุทธิเม ธนามคำ
น่าเสียดายครับ
จังหวะนี้เร่งไปครับนะครับ
เป็นลูกทุ่มของหนองแวง FC เปิดเข้ามาจังหวะนี้เปิดเข้ามาแดนกลางติดผู้เล่น
บอลทุ่มที่ช่องยางชุมครับ
ตัวไม่ได้
ช่องยางชุม
ท่าศรี
ทุ่มมาเอาครับว่าไงครับวรโชติ
ไปครับ
โอ้ จังหวะได้ยิงจังหวะนี้ยังสูงอยู่นะครับสำหรับคอนวันครับ56พุทธิเมธนามคำ
ค่อยๆมองเพื่อนครับไปไม่ได้ค่อยๆมาใหม่เปิดมาตรงกลางสวยครับหมายเลข14ไปแล้วครับ
ช่องยางชุมตั้งเตะจากเขตประตูมานะครับกลางเป็นของปุณภพ เลือกให้จังหวะนี้ว่าไงครับตามเกมครับ30ครับปฏินัน ไปได้หรือเปล่าโอ้ออกนะครับ บอลทุ่มของช่องยางชุมทุ่มมาช่องยางชุมแดนกลางแน่ นะครับยิงแต่ว่ามันไม่ถนัดครับนะครับ จังหวะได้ยิงมันไม่ถนัด
เป็นบอลของหนองแวงครับ หลอกมาบล็อกวนกลับมาได้บอลครับสวยครับหนองแวงเปิดยาวขึ้นมาให้เพื่อน นั่นแหละออกไปยังเป็นลูกทุ่มหนองแวงคว้าเข้ามาครับ มาที่ตรงกลางเอาละครับได้บอล แหมเกี่ยงกันเกือบไม่ได้ครับยังกลับได้ครับหนองแวง
คอนหวันเปิดยาวๆออกมา ไม่มีใคร นะครับ ก็ปล่อยให้ออกหลังครับวัชระ โทพล เอาครับ จังหวะนี้ออกไปเป็นบอลทุ่ม นะครับ เลือกทุ่มมาที่ปุณภพครับปุณภพ38แม่จังหวะนี้เกี่ยวไม่ติดนะครับประภัสนีสิงห์ดงเมืองผู้หญิงในสนามคนเดียวครับสนามหนึ่งนะครับจังหวะจับของ30ปฏินันให้ซ้ายอยากได้อยู่เป็นของช่องยางชุมปุณภพให้กลางไม่แม่นจังหวะนี้คอนหวังทันไหมครับ ระวังด้วยครับนะครับระวังด้วย
แทงมาผู้รักษาประตูปัดไว้ได้เอาแล้วจังหวะนี้ทำให้
บอลทุ่มของ ช่องยางชุม
หมายเลข 7ลุกไม่ได้โอ้โห
ช่องยางชุมปุณณภพ
ผู้รักษาประตู
ให้มา
หนองแวงครับ
ทางด้านซ้าย จะตอกส้นคอนวัน
พลาดมาไป
ถึงเป้าหน้าไหมครับเกี่ยวได้ไหมโอ้ย
เปิดมา
นะครับจังหวะนี้นะครับ
ยัง
ได้ฟาวล์แฮนด์บอลไปครับ
หนองแวงครับเปิดมาแฉลบ
นะครับ คอนวันครับ
เล่นมาทางประตู9ลูกนี้เกือบเก็บไม่ได้
สกอร์ยัง 0-0 สนามหนึ่ง
เอาชนะ หนองแวง
คอนวันสีชมพูช่องยางชุมสีเขียวครับ
แวงได้สวยมากที่หมายเลข7ครับ
นะครับ สกอร์ยัง 0-0
หนองแวงหมายเลข7ว่าไงเปิดมาอัดมาลูกนี้อ้าว โอ้โหหลุดไปจังหวะเดียวครับหมายเลข7ครับซัดเข้าไป
ฟรีคิกตั้งเตะครับนะครับ
ยังโดนตรงนั้นก็ถือว่าหน้า
ฟรีคิกตั้งเตะนะครับ ของคอนวันนะครับคอนวันครับ
เอาละครับ
พุทธิเมธหรือเปล่าครับ
พลาดทีเดียวโดนเลยครับ
พุทธิเมธนามคำหรือเปล่าโอ้จังหวะนี้
เล่นครับจังหวะ
ยังติดช่องยางชุมเอาครับไปได้ครับ
นี้ไม่
ช่องยางชุมวัชระ ยังไปได้ครับวัชระโอ้
ได้
โดนหมายเลข9ชิงตัดทิ้งก่อนครับนะครับ กิตติทีศรีสมบัติครับหมายเลข9ตัดทิ้งออกไปครับ
โอ้เห็นวิ่งมาเปิดยาวขึ้นมาหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ทันไหม
มุมตรงของ ช่องยางชุมติดโคกเอาครับจังหวะนี้ยังไม่ผ่านปุณณภ
ซ้ายขวาบ้าง
พก็ไปไม่ได้ครับ
โผล่มาได้
จังหวะเป็นของพุทธิเมธ
จังหวะนี้ผู้รักษา
บุญภพโอ้จังหวะนี้ก็ นะครับโดนบล็อกออก
แสงฟ้าไม่ได้ผู้เล่นของท่าศรีนคร
นะครับ ปุณณภพเข็มทอง
ออกไป
นะครับหมายเลข
ไป
38ช่องยางชุม
เปิดดีๆที่สวยเพื่อนมาไงโขกทิ้งไม่ได้ครับน้องแวง โขกขึ้นหน้ามาเอาครับเกี่ยวบอลไม่ได้สวยครับน้องแวงยังเป็นบอลน้องแวงครับเปิดมาข้าง มาที่หมายเลข14ครับปั๊มกลับไปอ้าวยังได้อยู่ครับ เปิดออกทางฝั่งซ้าย
จังหวะเปิด
ยาวมาเอาสวยครับมาน้องแวงมาจังหวะนี้
ผู้รักษาประตูปัดเอาครับไม่เจอบอลแล้วครับ
ตัดมาน้อง
ต้องรีบเคลียร์ นะครับทำมาอย่างนั้นอันตรายครับ
ไปแล้วครับ
สำหรับคอนวัน
ท่าศรีนคร ตัดลงก่อนเรียบร้อย
ได้ทุ่มช่องยางชุม ว่าไงครับ
ออก
จังหวะนี้เป็นของช่องยางชุมนะครับได้สปีดครับหมายเลข10ครับ
ลง
อาเดียว โอ้จังหวะนี้ติดนะครับจังหวะเติมของช่องยางชุมให้มา
ศรีนคร
ลึกถึงประตู
เปลี่ยนออกมา
นะครับจังหวะควางเร็วมากครับ
8ครับ
พุทธิเมธนามครับ56เอาครับบอลยาวจังหวะนี้ แล้วก็ฟาวล์
เอา
นะครับ ไม่ได้เล่นบอลครับนะครับ เจตนาการศอกคอนหวันได้ฟาวล์ครับนะครับ
ให้จบสกอร์
คอนหวันได้ฟาวล์
ยังไม่ห่างครับแค่ 1-0 เอง อะไรก็เกิดขึ้นได้เปิดมาใหม่ครับของหนองแวง FC
ฟรีคิกของคอนหวันนะครับ
ลงมา
ฟรีคิกของคอนหวันที่หมายเลข 28เนวินสุวรรณจักร
ช่วงของ แม่ยังบล็อกนะครับแนวหลังของ
จังหวะนี้โอ้โห ตรงตัวครับ
ตัวน้อยๆนะ
คอนหวันโคก
เอาละพลาดแล้วจังหวะนี้โดนตัด
จังหวะนี้ทันไหมไม่ทันนะครับ
ที่กรรมการยังติดหมายเลข18ปั๊มยาวกลับไปมีใครไหมไม่มีครับ
ได้ทุ่มครับช่องยางชุมทุ่มมา เอาจังหวะเป็นของคอนหวันอาเดียว แม่
เรียกแล้วก็เปลี่ยนเลยเรียกแล้วก็เปลี่ยนเลย
เรียกเพื่อนมาเปลี่ยนได้เลยครับ เรียกเพื่อนมาเปลี่ยนได้เลยนะครับสัมผัสมือลงได้เลยครับนะครับ
ไม่พ้นยังได้ครับ น้องแวงดีกลับมาติดเอาละครับมาสวยทีนี้ครับน้องแวง
สกอร์ 0-0 นะครับ
<laughs> เมื่อย
อาเดียวทันไหมโอ้ไม่ทันครับ ยังได้ทุ่มครับคอนหวันอาเดียวทุ่มมาครับจังหวะนี้บอลตกเป็นของปุณณภพยกสูงแล้วก็ลึกไป ขว้างออกมาครับ34ว่าไงครับ
เอาบอลไป
คอนหวันไปได้ครับคอนหวัน จังหวะนี้บุญภพบังให้ออกหลังไป ตั้งเตะจากเขตประตูครับ
เดียวครับ
นะครับ สกอร์ยัง 0-0 อยู่
สกอร์
นะครับ
มีโอกาสเสมอ
สกอร์ยัง0-0
แหวกมาที่ฝั่งขวาเปิดมาข้างหน้าครับแม่เปิดไม่อยู่อยากได้ครับจับบอลยาวครับพลาดโดนแยกไป เปิดมาด้านข้างเอาละครับเปิดมาติดดักผู้เล่นได้ครับจังหวะนี้ซ้ายซัดเลยแม่ หมายเลข
จังหวะตั้งเตะจากเขตประตูเอาครับเจ้า จังหวะนี้เอาออกก่อนครับเอาชัวร์ไว้ก่อนครับนะครับสำหรับคอนวัน
อย่าเดินบ่อยสิลูก
เอาชัวร์เอาปลอดภัยไว้ก่อน
บังกล้อง
นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เสียครับนะครับสำหรับคอนวัน
ไปที่ทศกรทีหมายเลข8จับบอลยังอยู่โดน
และจังหวะนี้ก็นะครับ
ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ซัดซ้ายแม่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
บอลทุ่มครับ
เพื่อนครับ
บอลทุ่ม
หมดเลยครับ พงศกร
ไม่มีใครครับนะครับไม่มีใคร
ประตูของหนองแวง FC ครับ
ไม่ต้องบอกกรรมการ
เรียกเพื่อนมาเปลี่ยนนะครับถ้าจะเปลี่ยน
ถ้าบอลเสียแล้วก็เปลี่ยนเลย
นะครับเรียกเพื่อนมาเปลี่ยนได้เลยครับนะครับเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดครับนะครับ
อยู่ครับ
เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดถ้าจะเปลี่ยนนะครับ
ศรีนคร
ออกมาพักดื่มน้ำให้เหนื่อยเข้าไปไม่ได้นะครับ
ทองเช็คขึ้นมาครับมาติดที่ผู้เล่นของ
ช่องยางชุมจะวางบอลยาวๆหาครับบอลตกช่องยางชุม
หลุดไปแน่นอนครับ
นะครับ35นนทวัฒน์ศรีงาม
ที่หมายเลขครับของหนองแวงแทงไปตรงหน้าครับเอาละครับจับบอลสวยเกี่ยวมาจากเข้าซ้ายยังไม่มีจังหวะส่งเข้าขวาซัดลูกโดนบล็อกไว้ได้ผู้เล่นของท่าศรีนคร
นะครับ ช่องยางชุม ทำอย่างไรครับ
ตีออกข้างแม่
เปิด ต้องเปิดให้โคครับ
แต่ยังไม่
นะครับไปจุดนั้นพบไม่ได้ครับ
หลอกมาสวยสวนกลับมา
ผู้รักษาประตูปั่นออกมาเอาครับลูกหัว วางไงครับจังหวะนี้โอ้โห นะครับ เจ้าตัวเสียดายครับโอ้โหนะครับนิ่งๆหน้าปากประตูไม่ได้ครับ
ทุ่มยาวขึ้นไปมงเดียวมาได้ทิศ
ลูกหัวลูกสูงต้องใช้หัวครับนะครับ ไปกระโดดขึ้นแบบนั้นระวังโดนจับฟาวล์หาครับคอนหวันทำอย่างไรครับคอนหวันหาครับจังหวะนี้ สกัดออกมายังไม่ออกครับยังไม่ออก ช่องยางชุมหาครับหลอก จังหวะนี้ปั๊มกัน หาครับเกี่ยวลงมายังอยู่เอาคอนหวันช่องยางชุม จังหวะหาครับลุยขึ้นมาครับ แล้วก็ออก บุญภพ
กำลังแห้งดีกำลังแห้งดี กำลังแห้งดี
พุ่งมาครับพุ่งไกลช่องยางชุมโคผู้รักษาประตู ออกมาขวาไว้ได้ เลือกยกให้ขวาไม่แม่นครับ จังหวะ แล้วก็สกัดออกสกอร์ยัง 0-0 นะครับ
นี่แหละ
อยู่15 คู่ 2 สนาม 1นะครับ ยัง 0-0
ไม่ได้ครับทิศทางนี้ครับ
เอาลบเร็วๆเด้อลูก สนามอาถรรพ์เปล่า
จังหวะโยกมา กลางเป็นของบุญภพนะครับเอาครับช่องยางชุม บุญภพ มีลูกเกรงใจครับช่องยางชุม จังหวะนี้ก็ออกยังได้ทุ่มครับ ช่องยางชุมยังได้ทุ่ม จังหวะนี้ยกมาลึกถึงประตู
ระวังบอลนะลูกระวังบอลเด้อ
คอนวันเปิดเร็ว ครับจังหวะกลางเป็นของบุญภพเข็มทองซ้ายโอ้ จังหวะนี้ ไม่ดีครับจับบอลไม่อยู่นะครับ
แผ่มาใกล้ๆครับให้เพื่อนมาตรงกลางปั่นลูกนี้โดนบล็อก ได้ครับเอาแล้วครับมาทีเข้าไปขวาซัดลูกนี้แม่เข้าด้านข้างครับแม่ เกือบไปครับยัง
บอลทุ่ม แล้วก็เปลี่ยนทุ่มครับ
ไม่ห่างครับ
เปลี่ยนทุ่มนะครับ
สามประตูแผลเน้นๆมา
สกอร์ยัง 0-0
ยังช่วยได้ครับถ้าย้อนกลับมาผู้รักษาประตู แผลเน้นๆครับออกไปทางขวาแม่เกือบไปเหมือนกันครับเอาละครับยังได้บอลครับท่าศรีนครปั๊มมาทีหลอกมาได้ไหมแม่ไม่ได้ครับเสียทุ่มให้ครับ
สกัดมาเข้าทาง
ยาวขึ้นมา
เอาครับจังหวะนี้ว่าไงครับคอนวันโอ้ น่าจะแรง ไม่น่าจะทันครับเนวินสุวรรณจักร นะครับหมายเลข28
เข้าขวา ชิปขึ้นมาจับบอลไม่ได้เกี่ยวกันมายังเป็นบอลของน้องแวร์ FC ครับมาที่หมายเลข4น้องแวร์ขวามายังได้บอล
ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับ
โดนบอลไม่ได้
ยังไม่มีประตู นะครับใครจะได้เฮก่อนครับ
4ของ
ใครจะได้เฮกันก่อน จะเป็นสีชมพูหรือสีเขียวครับ ที่จะได้เฮก่อน นะครับ ครับเริ่มจะเปิดช่องเริ่มจะเปิดขึ้นครับนะครับ
ทำประตูได้
จังหวะเริ่มจะจับกันได้ครับเริ่มจะจับจังหวะกันได้แล้ว ครับช่องยางชุม มาครับจังหวะนี้ตัวสุดท้ายครับวัชระ
เอาละครับมาแล้วครับ
คอนหวัน
เปิดยาวขึ้นเลย
นะครับ และสัญญาณนกหวีดหมดเวลา นะครับ 0-0 นะครับ
หมายเลข
2 คู่ครับU15 นะครับ
พงศกรครับ
ยังไม่มีสกอร์ครับนะครับ ยัง 0-0 นะครับสนามหนึ่ง นะครับ
ว่าไง
คู่ต่อไปครับเชิญนะครับ ตะโกนกับบูโรสนะครับเรียนเชิญครับ
เปิดยาวขึ้นมา